สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็พบเจอกับผมและน้องนนท์ตอนเย็นๆนะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมกับน้องนะฮะจะชวนทุกคนมากินข้าวด้วยกัน วันนี้กินข้าวเย็นเนาะกินกับลาบดิบนะครับ แล้วก็พิเศษเลยมีหนูนาย่างนะครับผมหอมๆแล้วก็ร้อนๆเลยนะครับผมวันนี้ย่างเองนะครับ อะไร
<laughs> เปล่า <laughs> อยากแอคไงวันนี้อยากแอค
<laughs> โอ้ยหน้าอย่างนี้ไม่แอคเลย
หายปวดท้องไงอยากอันนี้แอคไงรออุ้ย
อายเขา มาคุณผู้ชม เดี๋ยวจะอ้วกก่อนนะครับผมเรามากินข้าวกันดีกว่านะครับ
<laughs> อุ้ยมันข้าวนุ่มอยู่พี่เกมมันเนี่ย
ข้าวนุ่มนะครับผมข้าวเหนียว พิเศษ
นุ่มมากเลยอ่ะ
นุ่ม
ใช่ไม่แข็ง
เพราะว่า ไม่อยากจะพูดละ
เอาไปทำอะไรมา
โอเคครับผมกินดีกว่า ทุกคนเดี๋ยวจะมืดนะครับ
ลาบดิบ
วันนี้ลาบดิบขมๆ
อร่อย
เผ็ดๆขมๆเลยไหม พระเอกของเรา
คัน
พระเอกของเราคือหนูนาย่างครับทุกคน วันนี้ซื้อมาแล้วก็มาย่างเองเลยนะฮะ
ขาอร่อยสุด
มันหอม แล้วก็มันมาก
เหมือนหมูเลย
เขาให้กินเนื้อไปกินขากินกระดูกเหมือนกันน่ะ
กระดูกก็อร่อยกระดูกมันกรอบ
เจ้าดูกหนุ่มกรอบ
มันไม่แข็ง มันติดมาเลยอ่ะ
หนูมันมาก
โอ้โห หนังมันนี่คือแบบ สุดๆอ่ะ
นี่ผักที่ผมชอบ
โอ้ <laughs> ห่อน
ตัวอย่างใหญ่ สองตัวนี่2 โลนะทุกคน ตัวนี้โลครึ่งเลยเนี่ย ตัวเนี้ยตัวใหญ่เนี่ย นี่ อย่างหอมอย่างกรอบอะทุกคน คงไม่ใช่หนูกรุงเทพนะ
ไม่มีกลิ่นอย่างนั้น
<laughs>
ตายให้เป็นหนูกรุงเทพเหม็นนะ โอ้โหร้อน
สุกแล้วอาจจะหอมก็ได้ ใครจะไปรู้
งั้นก็ไปลองเอา
ว่ามันตัวใหญ่แล้วมันอ้วนอ่ะ มันก็มีมัน เมื่อเราย่างเสร็จมันน่าจะหอมแบบเนี้ย
เอาลองไหม ไปกรุงเทพแบบเอามาสักตัวสองตัวไปดักเอากระแทบไปดัก
เดี๋ยวจะวันหลังพี่ไปกรุงเทพเดี๋ยวจะเอามาฝาก ลอกหนังมาเรียบร้อยเลย <laughs> นี่ผัก มันก็อร่อยนะผักเนี่ย
คือแบบลาบไม่อ่อนไปเลย
ทำไมอ่ะ
หนูเด่นมากรสชาติ
หนูแซ่บมากเพราะว่าลาบเรากินบ่อยนะทุกคนหนูนี่นานทีได้กินครับ ร้อน ร้อนครับกินคำใหญ่ยังไม่ได้ เนื้อแบบ อย่างนุ่มอ่ะ
ลาบต้องแบบนี้ขม
ถ้าผมกินลาบแบบผมต้องสั่งแม่ค้าบอกว่าให้ทำขมๆเผ็ดๆไม่งั้นไม่ถูกใจครับ
มันไม่ถึงไม่แบบไม่ถึงเครื่องอ่ะถ้าไม่ขมอ่ะ
ใช่ แล้วน้ำพริกลาบเจ้านี้ของเขาอร่อยเขาทำแล้วแบบหอมมาทุกคน ลาบแล้วหอมอ่ะ เครื่องเคียงเขาแบบ คือทำเองแล้วก็ทำวันต่อวันมันจะหอมครับ ลาบมันก็จะอร่อย
ถ้าค้างคืนนี้มันจะเกิดแล้วมันสีมันจะแบบ จืดๆอ่ะ จำเลือดไหม
เหรอ
<laughs> มา
กว่า
กลัว ชอบกินดิบแต่กลัวเลือด
พรุ่งนี้หยุดแล้วยังโรงเรียน
ไม่รู้ดิ
อ้าว นักเรียนอะไรไม่รู้เรื่องเลยสักอย่าง
ครูก็บอกว่า ไปก็ได้ไม่ไปก็ได้
ไม่ต้องไปงั้นนะ
เพราะว่าพรุ่งนี้มีเรียนไม่เยอะเพราะว่า มีกินเลี้ยงกันด้วยพวกเนี้ยแต่ห้องผมไม่ได้กิน
ไม่ไปหรอก
เด็กดีต้องไปสิ
ทุกคนมาหนังครับผมหนังหนู
หนังกรอบ มันอยู่ข้างหลังหนังอ่ะ
บอกเลยว่า โคตรเด็ด
เด็ดจริง บ่มีน้ำพริกน้ำปลาบ่อ่ะ
บ่ได้ทำบ่ตันทำ
เขามีนี่เหมาะแล้ว
ข้าวเหนียวใคร
เหนียวผม
กินกับลาบทุกคน
เหมาะขนาด
แบบ ลองนะเอาหนังหนูกินกับลาบ อย่างเปิ้ง
กินไปหลายกำแล้วตะกี้
เหรอ
เหมือนใจตรงกันอะ มาว่าพี่เกมกำลังจะบอกว่าหิวลาบ มึงลองมองขึ้นมาเห็นลาบแล้ว
เดี๋ยววันที่1ลาบอีก เพราะว่าวันที่1นี้ต้องกินลาบจะได้มีลาบ
โชคลาภ
โชคลาภนะครับผม
ปีใหม่ปีใหม่
ปีใหม่ ทุกคน ผักไม่กินเลย
ฮะ
ผักไม่กินเลย
กินแต่ผักอันนี้กับอันนี้
กินได้หมด ผักไม่เอา
ไม่ค่อยอยากกินลาบเยอะเลย กลัวท้องเสีย
ทำไม
กลัวท้องเสีย
เมื่อกี้ยังบอกว่าอยากกินลาบเดี๋ยวไม่กินอีกอะ
ก็กินไปแล้วแบบ ใจนึงก็อยากกินใจนึงก็กลัวท้องเสียไปโรงเรียนมันลำบาก
ก็ไม่ต้องไปไงเสียก็ไม่ต้องไปครูบอกไม่ต้องไปก็ได้
อ๋อ
แล้วก็ท้องเสียแล้วก็ไม่ไปครับครู
พี่เกมเป็นพี่ที่ดีมาก
ผมขี้เกียจครับ
โอ้โห
ไปโรงเรียนทุกวันไม่เห็นฉลาดเลยไม่ต้องไป
ฉลาด
1 บวก 1 บวก 1 บวก 1เท่าไหร่เท่ากับอะไร
ฟังไม่ทันอ่ะ
ถ้าฉลาด
ส่วนมากแบบผมจะชอบเรียนแบบภาคปฏิบัติมากกว่ามันเข้าใจง่ายกว่า
ถ้าคนฉลาดอ่ะเขาฟังเขารู้เลยเพราะหัวเขาจะเร็ว
แล้วผมบอกว่าผมฉลาด
เขาบอกไม่ต้องไปไงไปได้ก็ไม่ฉลาด อยู่เป็นเพื่อนกันนี่ ขาตุ้ยครับทุกคนนี่ขาตุ้ยหนู อันนี้ตอนแรกเราย่างบนใบตองนะทุกคนเพราะว่า นึกว่ามันจะทำให้หนูหอมที่ไหนได้
ติดใบตอง
ติดใบตองครับผมใบตองแบบโดนไฟไหม้อ่ะแล้วก็หนังเลยติดใบตองแต่ก็ยังดีที่ยังได้ความสวยมานิดนึง
โอ้โห
เนี่ยโอ้โหอือฮืออาฮะ
เนื้อต้นขา มันยิ่งกว่าข้างบนอีก
ก็เหมือนคนอ่ะ ก็เหมือนคนอ่ะเห็นไหม
ทำไม
ต้นขาแบบ มันจะมีมันเยอะ
มันไม่เกมมันเนาะต้นขาก็เป็นยังไง
ไม่มีครับผมมีกล้ามเนื้อ แบบแข็งแป๊ก
จับไปนวลตุ้ย
<laughs> ต้นขาแบบขาวๆเลย
ขนหน้าแข้ง
ขนหน้าแข้งนะแบบเซ็กซี่
ฮะ ขนหน้าแข้งยังเซ็กซี่เหรอ
จัดจัดจัด นี่รอช้า ทำมาแล้วก่อน
หนังเนาะ วันแรกพี่เกมเลือกร้านใส่เลยอ่ะ
ตกไปเนี่ยตีให้เป็นหนูเลยทุกคน
หนังกรอบมาก
ตัวละ100นะสองตัวเนี่ย200อันเนี่ย แพงมาก
ฟินกว่ากินหมูสามชั้นอีกอ่ะ มันมันกว่า
บางคนกลัวว่าจะเหม็นสาบ
ไม่มีครับไม่มีเลย
ไม่เหม็นครับทุกคน น่าอร่อย อันนี้เรายังไม่ได้หมักเนาะ ถ้าเราหมักมันจะแบบ กระเทียมพริกไทยอะไรเงี้ย หรือแบบ มันจะหอม
ไม่ต้องกลัวว่าจะกินแล้วแบบ กินรอบเดียวแล้วไม่กินอีกเลย
ใช่ ติดใจ
ไม่ต้อง <laughs> กินแล้วติดใจอย่างเดียวผมบอกเลย
ติดใจอย่าง เดี๋ยวถ้าอยาก อันนี้ก็เอาไปย่างใหม่มันกรอบๆอีกนิดนึงมันจะหอมๆ
เนื้อมันไม่เหมือนพวกหมูพวกวัวอันนี้มันจะแบบ มันไม่เป็นเส้นๆอ่ะมันนุ่มอ่ะน้องพี่เกมเนาะมันเป็นมัน เนื้อสมมันแบบ นี่ เนื้อขาวๆเนี่ย
อิ่มแล้วสบายใจครับทุกคน
สบายใจ
สบายใจแล้ว นี่ขอหนังอีกสักหนึ่งคำ วันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินลาบด้วยกัน เด็ด หนังหนู พัน เนื้อดิบ
เล็ก เล็ก
หวาน หวานจ้วย
หวานด้วย อุ้ย ได้รุด
หมดเลยเหรอฮะตวง
ฮะ
หมดเลยเหรอนะ
หมดกะเดี๋ยวอย่างเหรอเดี๋ยวกับบุ้มไม่เคยกิน
กิน จะไปกินตอนกลางคืนได้อะ
หั่นดู
แบบปอง อันนี้ถนอมไปสู้กันนะ ไม่กินมาคืนนะ พอครับทุกคน พอ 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 กินพออิ่ม ข้าวเหนียวก็จะหมดแล้ว โอเคครับผม พอดีครับ ตอนกลางคืนกับหนูอีกครึ่งตัวแล้วก็ลาบอีกนิดนึง
ใช่
พอแล้วครับผม
เหมือนมันหมักมาจากธรรมชาติน่ะหนูอะ ไม่ต้องปรุงก็อร่อย
มันหมักธรรมชาติ อ้าว ข้าวโพด โอ้โห โอเคครับทุกคนครับ วันนี้ก็พบเจอกันตอนเย็นๆ ก็รีบกินแล้วก็รีบมืดด้วยนะทุกคน วันนี้ก็ชวนทุกคนมากินลาบด้วยกัน แล้วก็กินหนูย่างนะครับผม อร่อยมาก เมนูนี้ถือว่าถูกปากแล้วก็ถูกใจมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้เนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ผมกับน้องก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อน เดี๋ยวพบเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ เมื่อวานรอดเนาะ
รอด
ถึงพบกันในวันนี้
ไม่ตายเมื่อวาน ไม่ตาย
ก็พบกันไปเรื่อยๆครับผม ถ้าไม่ตายด้วยโควิดก็
โอเค
ยังอยู่อีกนานนะครับผม
โอเคครับ
สวัสดีครับ
<laughs> สู้